สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่ยืนที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ อาจจะเสียงดังรบกวนหน่อยนะคะคุณลูกค้าขาแต่เอมมี่จะพยายามพูดให้เสียงดังฟังชัดที่สุดนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถนะคะ Toyota Vigo นะคะแคปนะคะ สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสอง นะคะ บอกเลยว่าราคาถูกมากนะคะ ไมล์วิ่งแสนต้นๆนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆเลยราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นรถยกสูงนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ พร้อมการเดินทางต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้แบบสะดวกสบายเลยนะคะคุณพี่นะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะ จะพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังกันค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นไฟหน้านะคะ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะป้ายทะเบียนนะคะทอพุท่าวอแหวนนะคะแปดสามหนึ่งสามกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ คุณพี่ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันคุณภาพเลยนะคะ ว่ารถไม่มีชนอุบัติเหตุตกน้ำพลิกคว่ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผิดรูปหรือย้อมแมวขายกับลูกค้าเรากล้าการันตีรับประกันได้เลยค่ะ นะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขาคันนี้นะคะดูนะคะล้อแม็กที่เจ้าของเดิมใส่มาให้นะคะยางยังเหลือล้นๆเลย ดอกยางยังเหลือล้นๆเลยขับใช้งานได้ยาวๆเลยคุณพี่นะคันนี้นะคะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ Toyota Vigo สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสอง นะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับกรอบโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ของ Hilux Vigo Champ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ที่เปิดเป็นโครเมียม นะ ภายในนะคะ ดูสะอาดสุดๆนะคะ สภาพโดยรวมนี่คือโอเคเลย ดูใหม่กำลังดีคุณพี่ นะ ด้านในเป็นสีเบจนะคะ เป็นสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะ ส่วนคอนโทรลนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ตัดได้สวยงามนะคะ คุณพี่ขา กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะ เครื่องเล่นนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ใช้งานได้หมดเลย เสียบได้หมดเลยคุณพี่ คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ นะคะ ที่พักแขนนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็ใหญ่นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่แท้จากโรงงาน เบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับเยินแน่นอนนะคะ เบาะสวยนะคะคันนี้นะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยคุณพี่ขานะ เพดานสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ โอ้โห ใหม่ทุกจุดจริงๆคันนี้นะคะเจ้าของเก่านี่รักษาอย่างดี รถคันนี้นะคะ เป็นมือเดียวป้ายแดง นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ แคป สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสอง ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก กิโลเมตร โอ้โห ใช้งานน้อยราคาประหยัดนะคะ ทรงสวย ใครชอบสายลุยสายบูทนะคะ ต้องมาจัดคันนี้แล้วนะคะ โอ้โห ดูแม็กไลเนอร์ด้านหลังคุณพี่ขานะคะ แม็กไลเนอร์ด้านหลังใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ใหม่ทุกจุดนะคะ ใครชอบรถทรงยีราฟอย่างนี้ ยกสูงอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาขับขี่ไปไหนนะคะ บอกเลยว่าดีสุดๆนะคะ ขับขี่ไปไหนนะคะ คล่องตัวขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะคะ รถเครื่อง สองพันห้า คันนี้นะคะ ตราสัญลักษณ์นะคะ Hilux Vigo ตัว E นะคะ vigo Champ นะคะ มีโครเมียมนะคะ คาดด้านหลังยาวๆอย่างนี้เลยนะคะทำให้เป็นเอกลักษณ์สุดๆ ไฟท้ายนะคะ ไฮโดรเจนนะคะ สองช่องอย่างนี้เลยนะคะ เป็นเสน่ห์ของ Toyota Vigo เลยนะคะ หน้าแชมป์ ใครตามหา Vigo หน้าแชมป์นะคะ ยกสูงราคาสบายๆ ประหยัดประหยัดนะคะ มาคันนี้ได้เลยนะคะ ซื้อสดนะคะ มีแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แวตยังไม่รวมกับในราคารถหน้าบินนะ แต่เรื่องแวตเดี๋ยวเรามาต่อรองกันได้ มาเลยค่ะ ที่เพชรยนต์ มาทดลองขับได้เลยฟรีๆ ไม่เอาไม่ว่ากันนะคะ ใครดูรีวิวนี้แล้วชอบนะคะ อยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ มาแล้วติดต่อเซลเอมมี่ได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอมมี่ทิ้งเบอร์กับไอลิงก์ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ คลิปดีๆ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ